بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ นะครับวันนี้ทีมงานของ อาสามุสลิมไทยนะครับช่วยภัยน้ำท่วมปีห้าสี่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
มุสลิมขอลอยน้ำลงเร็วๆนะ
รวมถึงเว็บไซต์มุสลิมไทย ดอท คอม และนิตยสารฮาลาลไลท์นะครับวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาดูพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่นะครับขณะนี้เราอยู่ที่มัสยิดดารุสุนนะห์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ไปหลายสถานที่ด้วยกัน ก็เห็นถึง ความยากลำบากนะครับในการดูแลอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ไฟไฟไม่มา สามสี่วันแล้วนะครับกลางคืนจะอยู่ อยู่กันอย่าง ยากลำบากมากนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าพี่น้องบอกว่ามียุงเยอะด้วย งั้นเรื่องเรื่องอาหารการกินเรื่องยุงนี่ตอนนี้เป็นเป็นสิ่งที่พี่พี่น้องของเรากำลังประสบอยู่นั้นพี่น้องที่ ติดตามชมนะครับ ดูคลิปนี้ทางเว็บไซต์มุสลิมไทย ดอท คอม หรือว่าทาง Facebook ก็อย่างน้อยช่วยขอดูอานะครับให้กับพี่น้องเรา ที่เรากำลังพายเรืออยู่จะเห็นว่าผู้กองฟารุก นะครับก็ได้มาตรวจดูที่อาคาร มัสยิดแห่งนี้เช่นเดียวกันนะครับว่า ความเสียหายเป็นยังไงบ้างในขณะที่พี่น้องเราต้องการความช่วยเหลือ กันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ผู้กองเป็นไงครับ
ครับ ตรงนี้ชื่อมัสยิดดารุสุนนะนะครับที่ภูเขาทอง นะครับ ที่หัวแหลมบ้านหัวแหลมตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะเห็นได้ว่าพี่น้องเรานี่ถูกน้ำท่วมกันทุกบ้านเลยครับแม้แต่มัสยิดเองก็ถูกน้ำท่วมนี่กูโบสนะครับกูโบสก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถูกน้ำท่วมจะเห็นได้ว่าพี่น้องของเราลำบากมากสอบถามแล้วปรากฏว่าแต่ละบ้านเนี่ยมีความต้องการก็คืออยากมีไฟเพราะว่าไฟฟ้าก็ไม่มีถูกดับหมดกลางคืนต้องใช้เทียน
ยุงเยอะ
ยุงก็เยอะลำบากมากเลยครับจะเห็นได้ว่าพี่น้องของเรานี่ก็ได้รับทดสอบจากบททดสอบอันรุนแรงนะฮะในการที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้นะครับ ที่แรกน้ำเจ้าพระยาก็ไหลมาแรงฮะแต่ปรากฏว่าตอนนี้น้ำจากป่าสักเนี่ยไหลมาปะทะอีกครับทำให้น้ำเนี่ยทวีความสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับบางบ้านนี่ก็อาจจะต้องดีไม่ดีชั้นสองก็อาจจะต้องมีการหนุนนะครับหลายบ้านก็ทำใจและเตรียมใจไว้เรียบร้อยแล้วโอ้โหน่าเห็นใจมากครับ เดี๋ยวเราจะไปที่มัสยิดนะครับนะครับขณะนี้เราอยู่ที่ บนน้ำนะครับอยู่บนเรือที่จะพายไปที่มัสยิดนะครับนี่คือชุมชนบ้านหัวแหลมนะครับตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นชุมชนมุสลิมครับซึ่งมีพี่น้องมุสลิมเราประมาณห้าสิบห้าหลังคาเรือนนะครับได้รับ อุทกภัยจากการถูกน้ำท่วมทุกบ้านเลยนะครับ ที่เราจะเดินออกที่เราจะพาไปเนี่ยอันนี้คือริมแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำไหลแรงมากนะครับ เราจะพาไปดูนะครับแต่คงไม่กล้าออกกลางแม่น้ำหรอกครับถ้ากลางออกน้ำไม่ไหนเมื่อไหร่นะครับเรือเราอาจจะได้รับกับ ความเสียหายแน่ครับน้ำเชี่ยวแรงมากครับเนี่ยจะพาพี่น้องไปดูนะครับเอาละครับ
يا أبتاه، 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 يا أبتاه. إليكم سادة الفكر معاناتي مع الخدر، جرت فيها دموع الحزن بين السطر والسطر، بقلبي لوعة الأسر وموت يقتفي أثري، فيا حزني على التفريط فيما ضاع.
ครับผมแนะนำให้รู้จักท่านอิหม่ามเยซานีพลกิจนะครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอิหม่ามเป็นไงครับสภาพน้ำท่วมปัจจุบันนี้
ก็ ปกติแล้ว น้ำท่วมเนี่ยเราเจออยู่เป็นประจำ
ครับ
นะครับแต่ว่าสำหรับปีนี้เนี่ยมันเป็นการน้ำที่มันท่วมที่เราคิดไม่ถึง
ครับ
มันมากมากมากจนกระทั่งเรา ไม่รู้จะป้องกันยังไงนะฮะบริเวณรอบบ้านเนี่ยท่วมหมดแล้ว
ทุกบ้านเลย
ทุกบ้านท่วมหมดแล้ว
ครับ
นะครับบ้านผมนี่ก็ ถ้าถ้าน้ำยังไม่หยุดก็ไม่เกินอีกห้าเซนก็จะท่วม
<laughs> แล้วพวกเราไปทำงานกันยังไงครับเนี่ย
ตอนนี้งานหยุดหมด
โอ้
โรงงานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสั่งปิดหมดทุกโรงงาน
อืม
แล้วก็ในเขตตัวเกาะเมืองเนี่ย ขาดการติดต่อ
ครับ
หมดแล้วนะครับ
ระบบไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้าที่นี่หม้อแปลงระเบิดซึ่งเขาแก้ไขไม่ได้
ก็ อ๋อ
เขาขอเวลาเจ็ดวัน
อืม
แต่ตอนนี้สามวันแล้วเขาก็จะเร่งให้ให้เสร็จไวๆครับทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
โอ้โห พวกเราก็ถูกตัดขาดหมดเลยนะครับ จะหุงข้าวจะอะไรต่างๆดู
หุงข้าวก็อยู่กันตามที่จะทำได้ครับ
อืมครับ โอ้โห
ครับ ข่าวข่าวอะไรก็ไม่ได้รับฟังอะไรเลยเพราะว่ามันใช้เครื่องไฟฟ้าไม่ได้เลยตอนนี้ครับ
แล้ว โอ้ ครับอืมครับนี่คือสภาพของพี่น้องชาวภูเขาทองนะครับชาวบ้านหัวแหลมใช่ไหม
ครับครับ
บ้านหัวแหลมนะชุมชนหัวแหลม
นี้ก็ ทุกที่ก็เหมือนเหมือนกันหมดนะฮะ
ครับ
คือเราก็เข้าใจว่าทางราชการก็ช่วยอย่างเต็มที่แล้วคือเราเห็นสภาพแล้วเราก็ ก็สงสารพวกราชการเหมือนกัน <laughs> ขนาดว่าหม้อไฟเนี่ยให้เขามายกขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีกำลังคนพอ พวกเราก็ยกกันเอง
อืม ครับ
นะครับแต่ทีนี้ว่าตอนนี้ที่อยากจะให้ได้เร็วๆเลยก็คือถ้าไฟมาสักวันนี้พรุ่งนี้ก็ก็ทำดุลิลละพอจะ
ครับอืม
หุงหาอาหารอะไรกันได้บ้างแต่ว่าความช่วยเหลือเนี่ยราชการก็ก็ช่วยช่วยเราอยู่อยู่เป็นเป็นเป็นระยะระยะอยู่แล้วแต่ว่า
อืม ครับ
มันมันท่วมวิกฤตเกิน
อืม
กว่าที่ครับ
คือมันท่วมทั่วเลยท่วมทั่วเลยเขาก็ไม่สามารถจะดูแลได้อย่างเต็มที่เราก็ต้องช่วยตัวเองใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ เมื่อคืนนี้ตอนสักตีหนึ่งนะฮะ ผมก็นั่งฟังเขาก็ประกาศว่าขณะนี้ เทศบาลพระนครศรีอยุธยาไม่สามารถจะปกป้องเกาะเมืองไว้ได้แล้ว
โอ้โห
ขอให้พี่น้องช่วย ยก ข้าวของหนีไปอยู่ที่สูง
ครับ
ครับเมื่อคืนนี้เขาประกาศก็แสดงว่าทางราชการก็สุดสุด
อืม ความสามารถ
ต่อความสามารถแล้วนะครับ
ครับครับนี่คือการเปิดใจของท่านอิหม่ามอิฮซานมีพลกิจนะครับอิหม่ามมัสยิดดารุสุนนะห์ที่บ้านหัวแหลมนะครับตำบลภูเขาทองจังหวัดอยุธยาเรานี่เองครับ
فيا أبتاه هل من توبة تنهي بها قهري؟ فيا أبتاه هل من توبة تنهي بها قهري؟ تهاجر من بقاع الخدر للقرآن والذكر.
ได้ไหมทอดแหได้ปลาไหมครับ
ยังไม่ทอดเลยครับ
เหลือปลาเยอะนะ
คลายเครียดแล้วฮะจะทอดแหแล้ว
เหลือ
เดี๋ยวทอดแหแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ปลาเยอะเลยหน้าสุเหร่าที่
ผมก็เพียบเลยเดี๋ยวจะหาปลากินแล้วเนี่ย
น่าจะตะข่ายลงตะข่ายดีกว่า
يا أبتاه
ว่าถามว่าบ้านมีไฟไหมอะไรเงี้ยเขาบอกไม่มี ฮัลโหล
ทอดครับ นี้ก็คือ หัวนิมิตเลยเว้ย ฝั่งขวานิมิตเลยเนี่ยหลังคาเลย รถครับรถครับ
ท่วมตัวหมดคนป่วยอยู่ข้างในอีกนะ
ปัดเบา น้ำ นี่หน่วย นั่นดูดิเทเลย
อะไรครับ ก็ขายของ
อยู่นะครับ
ตอนนี้ก็คือตกคงไม่ตกน้ำแย่
เขียงเขียงเขียง
ต้องเบา ไปเลยเรื่อยๆเรื่อย
หุงข้าวเหรอครับ หุงข้าวเหรอ ดูหมาดิ ดูหมา
คนป่วยอยู่ในบ้านอ่ะ มันไม่ออกไม่ได้คนป่วยอยู่ในบ้านเนี่ย
เขาจะไปไหนอะครับ
จะไปโรงพยาบาลอ่ะ
เดี๋ยวแจ้งศูนย์ให้
แจ้งศูนย์ให้ครับจะแจ้งศูนย์ให้
ศูนย์
หน่วยเคลื่อนที่เร็วครับเดี๋ยวไปแจ้งทางนี้มาช่วย
ครับผมครับผม
ราชการไม่เคยมาช่วย
ได้ครับได้ครับ
พี่
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือครับ
ปากน่าดูเลยค่ะ
แหลมครับเอาแหลม
ขอไปยุบมาทางนี้เลย
อยู่ในนี้
เอาเรือเอาไม้ เอาเรือไม้เอาไฟ
ไฟไม่ติดครับ
แจงป่ะครับ
ไฟดับเหรอ ไฟดับหมดเลยเหรอ
ไม่มันดังได้ไง
โอเคบ๊ายบายปวดปวดเหล้าอยู่เลย
ใครพูดถึงช่องอื่นช่องอื่น ไม่ออกแล้วอ่ะ เขาตอบแบบไม่ออกแล้วเนี่ย ถ้าขาดนี่มันก็ตัดขาดเลยนะออกไม่ได้
ขวาไว้ขวาไว้
ไม่ได้มาเห็นกับตาไม่รู้
ไปไหนแล้วเรากลับบ้าน
ไม่ได้แจกของอะไรเลยนะ
เข้าไม่ได้
โอ้ยไม่ได้ นี่โรงไก่โรงไก่ โรงไก่รอเบียร์
ย้ายมานี่เลย ย้าย มานานแล้ว นี่เป็น บ้านแป้งบ้านแป้งนะ เข้าเขต ชุดนะ
ลองไปร้อนดิ วิ่งไม่เป็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าวไป
ซ้อนก่อนซ้อนก่อน
ไหนไปซ้อนไอ้ลงไปได้ไงวะ
ลงไปซ้อนกันแอน
นู่นน่ะป่า มันดินข้างในนู่น ใช้ใช้สุเหร่าที่วัดเป็นศูนย์กลางดี ต่อต่อเลย แป๊บเลยนานๆมาทำไม ล็อกล็อก อ๋อ คูโบต้า
ช้อนเนี่ยล่ะเอาลงเขื่อน หัวกันหนอกลอยน้ำอ่ะ
ตกเลย อย่าขวางมากเดี๋ยวล่วง จะอ้อมขวาใช่ไหม
มันจะไปไหนวะเนี่ย จมแล้วอ่ะเนี่ยคันเนี้ย เนี่ยคันเนี้ยมันจะไปไหนเนี่ย รถเจ้าถิ่น
เนี่ย
หันมา
ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่อ่าวพันหน้าร้อย
หน้า
ยกมอเตอร์ไซค์ขึ้น เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ดีกว่า ยกขึ้นเลย
อ๋อ นี่ถนนเอาเลย
นี่เข้ากรุงเทพไปวังน้อยได้ไหม
ต้องถ่าย น้ำแนวคันดินจาก ชุมชนที่
อยู่ข้างหน้าครับ อยู่ข้างหน้า
น้ำเหนือหมดอ่ะ
แล้วนี่จะเอาอาหารไปให้หรือว่าไงครับ
ไม่พอดีไปรับลูกจากบ้านนู้นมาจาก
เขาว่าไง
แฟนเขาจะกลับไปทำงาน
ความสุขค่ะ
ไปกันไม่ได้
อ๋อ
ยุทธยา
น้ำถึงไหนนะที่บ้าน
ชั้นสอง
ชั้นสองนี่
เลย
มิดเลย
ใช่มีคนเข้าไปดูด้วย
ไฟตัดไหมครับไฟไฟโดนตัด
อยู่นี่มาใส่อาศัยบ้านหลังนี้อยู่เดี๋ยวจอดตรงนี้ค่ะ
จอดด้วยจอดด้วย
เบาเบาเลยครับเบาเลยครับ
อะไรเงี้ย
อ๋อครับ
เลย
โชคดีครับโชคดีครับ
เปิดท้าย
ไปไม่ได้ไม่ติด
หมู่สองหมู่ห้ามีจะเข้
นี่นี่มันพังเองนะ
อะไรครับ ไปแล้วนะ ลุงพีเหรอไม่รู้นะต้องถามเรื่องตรงนู้นนะครับ
ช่วงโค้งน้ำมันดันเข้า
ต้องสองเชือกดึงมาเลย
ไปได้ครับ ไปได้ เต็ม บอกเลย
ไปได้ออกได้
ไปเหรอ
ไปได้
ยังไงครับ ตอนนี้อะไรที่อยากได้มากที่สุดเลยครับ
อยากได้ไฟค่ะ
ไฟ
ไฟ
อย่างอื่นอะไรอย่างอื่น
ถอยถอยถอย
ก็มันก็ขาดทุกอย่างไฟก็ไม่ค่อยมีไฟก็ยังไม่มีหลายวันแล้ว
นี่หุงข้าวไงครับตอนนี้
ก็ยังไม่ได้หุงกันเลยเนี่ย
แก๊สเลยก็ไม่มี
แก๊สก็ไม่
ไม่ได้เลย
เติมไม่ได้เลยใช่ไหม
แก๊ส
คือถ้าเกิดว่าเป็นพวกอาหารที่ปรุงปรุงแล้วจะสะดวกมากแต่ละวัน
ไม่มีเลยจะกินออกมาซื้อ
ไม่มีอะไรไปหาซื้อก็ไม่ได้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาคือวันนี้มามาดูก่อน
สำรวจก่อนได้ไหมครับ
ใช่ว่าตรงไหนต้องการคือเดี๋ยวเวลามาแล้วไอ้ที่เอามามันไม่ต้องการมันมันเสีย เอาที่ว่าเราต้องการจริงๆแล้ว
อาหารแห้งแน่นอนมันกินไม่กินได้
แก๊สนี่ไม่มีเลยใช่ไหม
แก๊สก็ยังไม่มีแก๊สเนี่ยเพิ่งกลับมาเนี่ยไปหาซื้อ
ว่าน่าจะแก๊สปิกนิกมาฝากกันนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นถ่านดีกว่า
ถ่านก็ยังไม่มีขายเตาก็ยังไม่มี
ถ่านนี่ก็ได้ใช่ไหม
เตาก็ไม่มี
อ๋อเตาก็ไม่มี
มันขาด
มีได้ไงจมน้ำมีมีจมน้ำ
จมน้ำไป
เดี๋ยวจะกินยาลมแล้วเวียนหัว
ไฟก็ไม่มีมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
เออเตาเตาดีพี่
เตาใช่ไหม
แน่นอนพี่เตาถ่านแน่นอน
เตาคนละใบนะถ่านคนละถุงเนี่ยแจ๋วเลย ต้มน้ำได้อะแทนแก๊สแต่แก๊สไม่มีอะ
ถ่านถุงเนี่ยยันน้ำลงเลยไง
จะรอครับไงเดี๋ยว
มุสลิมเยอะไหมครับชุมชนนี่
หมดเลย
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ที่นี่อิสลามหมดเลยพี่
อ๋อ
นี่ในรอบกี่ปีที่เจอแบบนี้
เจ็ดสิบเนี่ยอายุ
ตั้งแต่ตั้งแต่ในอายุนะครับครั้งนี้หนักสุดไหม
เจ็ดสิบกว่าปีแล้วเนี่ยเพิ่งจะเจอเนี่ย
หนักสุดเลยใช่ไหมครับ
หนักสุดเลยไม่เคยเจอเลยเนี่ย
แม่อายุเท่าไหร่ล่ะ
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกแล้ว
เขาบอกเขาไปเขาจะสัมภาษณ์ถูกเขาเจ็ดสิบเท่าไหร่
เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวประมาณวันพุธนะครับวันพุธน่าจะมา
เอาตอนนี้ถือบวชไปก่อนนะ
อ่า
ใช่แล้ว
ถ้าว่ามามาเร็วได้แต่ว่าคือวันพุธเนี่ยเขาจะมีมีมาแล้วชุดหนึ่ง
ไฟฉายก็ดีนะ
ไฟฉายอ่ะไฟฉาย
เพราะว่ากลางคืนใช้เทียนนี่นี่ก็ไปขอพระเข้ามาเนี่ยพระที่วัดเนี่ย
กอยอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
จ้าที่ยาทากันยุงด้วย
เออยุงมาเยอะ
ได้ได้
ไปก่อนครับจะลาเลยกู
เอาจักรยานด้วย เราก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสียงสะท้อนจากคนที่ประสบภัยจริงนะครับ นี่ก็ จะเห็นได้ว่าความความต้องการในในส่วนของ แต่ละชุมชนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะครับบางชุมชนอาจจะหาอาหารกินได้ จะเอาอะไรยาวไปละ ครับ
มากี่โมงอยู่แล้ว
ก็ยังไม่ทราบแต่ว่ามาแน่
ภาพที่สวยไปเยอะไหม ภาพไป เหล่าท่วมอ่ะ
ครับพี่น้องถึงแม้ว่า ความยากลำบากมันจะเกิดขึ้นกับพี่น้องเราแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังเห็นก็คือรอยยิ้ม จากพี่น้องของเรานะครับ รอยยิ้มเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันถ้ามันตอบแทนด้วยกับสิ่งของที่เราจะมอบให้กับเขาเนี่ย รอยยิ้มเหล่านี้มันจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นกว่าสิ่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ พี่น้อง ที่กินข้าวอยู่ที่บ้านเนี่ยท่านลองก่อนที่ท่านท่านจะกินข้าวท่านลองนึกถึงพี่น้องที่กำลังประสบภัยอยู่นะครับแล้วก็ช่วยขอดุอาอย่างหนึ่งที่เราทำได้ในตอนนี้นะครับ ขอดุอาพี่น้องของเรานะครับ แต่ส่วนหนึ่งเรา พวกเราไม่สามารถที่จะทำได้เองถ้าไม่มีแรงขับจากพี่น้องในการช่วยเหลือกันในเรื่องของทุนทรัพย์ไม่เรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งก็ สามารถที่จะช่วยได้ทั้งหมดเลยนะครับ
يا أبتاه يا أبتاه.